นี่คือห้อยจอนะครับห้อยจอระดับยอดนิยมตลอดกาลที่ศุกร์ชวนกิน ทานเป็นประจำ นี่คือเจ้าประจำนะครับจากร้านพรทิพานะฮะ เจ้านี้ยอดนิยม อร่อยมาก และนี่วันนี้สารพัดสารพัน นี่เขาเรียกว่าอะไรนะตำหลวงพระบางนะครับ จาก นิตยาไก่ย่าง นะครับอันนี้จากที่บ้านผมเองนะครับ ไม่จัดจ้านเท่าอันนี้ครับ แล้วนี่ เมื่อคืนต้องขอโทษเลยครับไม่ได้ดูแลเลยนะครับมีแต่คลิปภาพบรรยากาศที่ร้านปลาทอง นะครับคุณอ้นก็ง่วนดูแล ลูกค้าเต็มไปหมดนะครับ ไม่ไม่ขาดตกบกพร่องยังสละเวลามาเยี่ยมโต๊ะของเรา นะครับ นี่เป็นน้ำจิ้มจากร้านคุณอ้น ก็ไปกระซิบแกบอกว่าโอ้โหพอพอที่บ้านรู้ว่ามาทานร้านคุณอ้นคือร้านปลาทองเนี่ย แกบอกว่ามีปูเหลือไหมอยากทานปูแกเข้าไปดูปูข้าวหลังมาบอกเร็วๆนะฮะ เกือบไม่ทันนะฮะเกือบหมด นี่เป็นน้ำจิ้มเราทำเอง เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ปู ข้ามวันนะฮะของจากร้านปลาทองเป็นยังไง อันนี้อร่อยมากคลาสสิกเลย มาถึงนี่ไม่ทานตัวนี้นะถือว่า
ไม่ได้เลยนะพลาดเลยนะ
ขัดละ
ลูกสาวชอบมากแล้วคุณสลักขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไม่ใช่ว่าหมดไปแล้วนะ
หากุศลามาให้ทานด้วยโอ้โห อันนี้ใครทานช้าผมไม่รู้นะครับอันนี้
ปลาแดง
ปลานี้จะเป็นอยู่ตามแนวปะการังครับเป็นปลากุศลาอันนี้เป็นปลาขาวแดงมีจุดฟ้า
ปลาเก๋าแดงป่ะ
ก็เรียกกุศลาด และซีอิ๊วที่นี่นะครับ แท้อยู่ประเทศเดียวคือกลิ่นไม่เหมือนที่ฮ่องกงนอกนั้น เจ๋งมากดูปลาอร่อยมาก
อัดคลิปอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อื้อหือ อื้อหือ นี่เห็นไหมหอยเยอะๆเป็นพิเศษนี่ฮะ ขอโทษนะครับ
ชิมปะ
ไม่ใช่หอยเลี้ยงหอยจับ
อืม
ลองทานเนื้อปลาดูครับอร่อยไหม
ดีมากดีมากดีมากมาดูแลผมเอง
ดีมากค่ะ
เดี๋ยวสั่งคณะปลาหมึกเพิ่มที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
อาหารเต็มโต๊ะเยอะมากเลย
เออแป๊บเดียวหมด นะครับควันโชยนะครับนี่ครับ โอ้ยขอบคุณมากนี่ดู คัดปูไข่ให้ด้วยนะฮะอืม อืม โอ้ยอยากอยู่ในกลิ่นใช้ได้กลิ่นผ่านนะครับกลิ่นผ่านนี่คือมื้อเที่ยงของวันรุ่งขึ้นนะครับ ปูมาจากร้านปลาทองนะคุณอ้นช่วยเลือกให้นะครับ นี่จาก ทิพาทิพากรใช่ไหมคะ
พรทิพา
พรทิพานะฮะ โอ้ไม่ไหวสูงวัยแล้วลืมหมด นะฮะที่ชลบุรีนะฮะอันนี้จากเมืองชล นะครับนี่นิตยาไก่ย่างครับมาไกลครับชื่อแบบหลวงพระบางเลยตามหลวงพระบางครับกำลังฮิตยอดนิยม เดี๋ยวชิมกันครับมื้อนี้นี่ครับการแกะปู ของที่โอ้โหเห็นไหมครับควันนะฮะ นะครับนี่ก็ปูจากที่ร้าน ปลาทองฮะ เนี่ยเราทำน้ำจิ้มเองครับนะฮะ นี่น้ำจิ้มตำรับของสูตรศุกร์ชวนกิน เป็นซีฟู้ดตำรับศุกร์ชวนกินใช้พริกแดงนะฮะ ชิม อืม อือหือสด อืมหวาน สมคำร่ำลือสมคำร่ำลือนะฮะ คุณอ้นก็บอกหน้าหนาวแล้วเนี่ย ไม่มีปูม้าที่ไหนอร่อยเท่ากับปูม้าย่านนี้แล้ว นะครับ ผมถามเพราะอะไรแกก็บอกว่า เหมือนกับ อะไรทะเลเนี่ยเหมือนกับสะบัดฝนนะฮะมี ความเค็มของน้ำทะเลก็ได้หลุดลงไป นะครับ ทำให้เนื้อปูอร่อย ไม่เค็มมาก หวานนะฮะ น้ำลายสอกันสิครับนี่ครับชิมเลยชิมเลยกันเชียงชิ้นนี้ อือหือ อืม อืม อืมสด หวานอืมอร่อยจริงๆเนื้อแน่นปึ๊กเลย ขอบคุณมากฮะคุณอ้นอร่อยครับอร่อยถูกใจฮะ หอยจ้อปูนะฮะ จากร้านพรทิพานี่ฮะ ปูอย่างนี้ฮะแน่นๆอย่างนี้ นะนั่นคือผลที่ ผมให้เป็นจานเด็ดยอดนิยมตลอดกาลเรื่องหอยจ้อเลยนะ ไม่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 ใส่อะไรเลยนะครับชิม ร้อนๆ อย่างนี้ก็อร่อยแล้ว อร่อยครับ